เฮ้ยเด็กกระโปรงได้ข่าวว่าเก๋าเหรอเจอ Free Fire 1-1เปล่า เอ้ยก็มาดิวะคิดว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วจะกลัวหรือไง ตัวอะไรวะนั่น เอเรียน อร่อยจังเลย ข่าวด่วนตอนนี้โลกของเรากำลังจะ เรากำลังจะตายเรากำลังจะตาย
ไม่ต้องกลัวซูเปอร์ฮีโร่มาช่วยแล้ว
ฮะคนบ้าปัญญาอ่อน
หุบปากแล้วรีบๆวางโทรศัพท์นั่นลงเดี๋ยวนี้
ทำไมกูต้องเชื่อฟังมึงด้วยล่ะ เฮ้ยคนบ้าทุบโทรศัพท์กูทิ้งหมดเลย แล้วคืนนี้กูจะดู Pornhub ได้ยังไงล่ะ
โทรศัพท์ที่ไม่มีการป้องกันโทรศัพท์ที่โสโครก โทรศัพท์ที่มีแต่
ขยะ มึงรู้ได้ยังไงว่าโทรศัพท์กูมีแต่ขยะ
เพราะเราคือ Nox Security
คนบ้าทำร้ายร่างกายแต่ว่า Nox Security นี่มันมีประโยชน์ยังไงบ้างเหรอ
บอกเลยว่าประโยชน์ของ Nox Security มีมากมายมหาศาลมากเพราะ Nox Security จะช่วยป้องกันการคุกคามของไวรัสได้การสแกนไวรัสจะช่วยค้นหาโปรแกรมที่มีความเสี่ยงต่อโทรศัพท์มือถือของคุณเมื่อค้นพบไฟล์หรือแอปพลิเคชันที่มีความเสี่ยง Nox Security ก็จะทำการสั่งให้ถอนการติดตั้งออกทันที
มีประโยชน์แค่นี้เหรอแย่จังเลยเพราะผมไม่สนใจเรื่องพวกนี้หรอกน่ารำคาญว่ะ เฮ้ยนั่นโทรศัพท์ใครกันน่ะ อู้เสร็จกูแน่หน้าจอก็ไม่ได้ล็อกทำไมวันนี้ดวงดีจังเลยวะ อยากรู้จังเลยว่าถ้าเข้าไปที่วิดีโอแล้วจะเจอคลิปอะไรเด็ดๆบ้าง อะไรกัน
หยุดความชั่วร้ายโง่ๆนั่นซะเพราะ Nox Security มีฟังก์ชันการล็อกแอปพลิเคชันเพื่อป้องกันพวกคนชอบเสือกตัวอย่างเช่นคุณไงไอ้เสือก เฮ้ยแม็กซิมเล่น Free Fire ด้วยกันเปล่า
เฮ้ยกำลังเงาๆพอดีเลยแต่ว่าในเครื่องไม่มี Free Fire เลยว่ะขอเข้าไปโหลดแป๊บ ชิบหายแล้วว่ะเพื่อนคนเต็มซะงั้นคงไม่ได้เล่นด้วยกันแล้วว่ะ
หยุดก่อนหยุดความคิดโง่ๆของคุณนั่นก่อนเพราะแอป Nox Security มีฟังก์ชันล้างไฟล์ขยะซึ่งไฟล์ขยะอาจจะเกิดจากการลบไฟล์หรือแอปพลิเคชันต่างๆจนทำให้เกิดไฟล์ขยะสะสมกันมากขึ้นเรื่อยๆหากถ้าเกิดไม่มีการล้างไฟล์ขยะออกไปโทรศัพท์มือถือของคุณก็จะไม่มีพื้นที่ในการจัดเก็บแอปพลิเคชันและจะไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้อีกต่อไป จนกว่ามึงจะล้างเครื่อง
ฮ่าวสุดยอดไปเลยว่ะเพื่อนเล่นกับมึงโคตรมันเลยว่ะ อีกนิดเดียวเราก็จะได้ที่หนึ่งแล้ว
ใช่แล้วว่ะเพื่อนเราเข้าขากันได้ดีเลย
พอกูชนะแล้วกูก็จะเอาแรงไปอวดเพื่อน เพื่อนจะต้องยกย่องในตัวกูแน่ๆที่กูเล่นเก่ง เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่กูตายเลย มีอะไรเด้งขึ้นมาก็ไม่รู้
โอ้อย่าลืมสิเพราะ Nox Security มีฟังก์ชันการปิดกั้นการแจ้งเตือนต่างๆ ในขณะเวลาที่เรากำลังเล่นเกมหรือกำลังทำงาน จะได้ไม่มีการแจ้งเตือนโง่ๆขึ้นมารบกวนคุณอีกต่อไป
สุดยอด แล้วทำไมเพิ่งจะมาบอกตอนนี้ล่ะ
แล้วทำไมมึงไม่ถามเรา โอ้ แล้วอีกอย่างที่ลืมบอกไป Nox Security ยังมีฟังก์ชันเพิ่มความเร็วแรมทำให้การทำงานของแรมนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณจะได้ไม่ต้องหัวร้อนเนื่องจากเกมกระตุกเพราะแรมทำงานได้ไม่เต็มที่ ดาวน์โหลดฟรีได้ที่ Play Store เพียงค้นหาไปว่า Nox Security หรือคลิกลิงก์ใต้ Description เพื่อเข้าไปดาวน์โหลด Nox Security ได้เลย เพื่อโทรศัพท์ที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัย
ดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้